ฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเวินหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเวิน
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ
ใหญ่นะกูซอยพาบ่ข่อยกับเจ้าคือบ่เห็นเพิ่นนี่ไป
อยากได้เสื้อ ไซส์ของผู้หญิง
อันข่อยเป็น
ค่ะ
จะสั่งทัน
คนเอาเงินให้ข่อยเหลือค่ารถเนาะเหลืออยู่10 บาทมื้อนั้นหยอดให้น้องอีหลีก็เลยยกโป้ให้อีหลา
จ้าเด้อ อ่า
ต่อไปอีหลาสิมีบุญวาสนาสิมีคนใจบุญมาอีหลาไปเป็นนักร้องได้เว้าออกจากปากเลยเว้ากับเพิ่นนะ
อืม
แม่ไม่ได้ยินพูด
ค่ะ
ยกโป้ให้เพิ่นจังซี่ล่ะโอ๊ยขี่รถก็ยังเว้าได้โอ๊ยกูละเหลือต้นอีนาง
ไหม ตอนไหน
เป็นอีหยัง แม่นาคันมึงไปเห็นล่ะเอาเงินให้แน่เด้อบอกหลานว่านะเอาเงินให้อีหลานี่แน่เด้อ
ก็เจอแม่ไหมล่ะไปตอนเช้าแม่ก็กลับไปถึงตอนเช้าพอดี
แม่คือเป็นสลุดได้จังไดดอกวะ
บ่
แม่ละขึ้นฮอดมาเฮือนข่อยก็ฮีคนนอน
ไปตอนเช้ากี่โมงอ่ะ
มื้อใหม่มาว่าดัง ข่อยงงจน
<chuckles>
สุดยอดเลยงงอีหลี
ดีใจกับน้อง
แม่เนี่ยตอนนี้แม่มาอยู่บ้านอุ๋งอิงแม่มาซื้อเสื้ออุ๋งอิงด้วย
ดีใจนำเขาจน มื้อหนึ่งใส่สูทนักเรียนเนาะ
ค่ะ
โอ้ยก็เห็นอีก
อ่า
ยังเว้าคนจริงอยู่ เอาเงินให้น้องก็บ่หลายดอกเนาะมาเหมารถเขาไปเพิ่น
แม่อยู่บ้านอุ๋งอิงนั่นเนี่ยตอนเนี้ย
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
อยู่ เออ
มาซื้อเสื้อ
ก็ซื้อของหมดแล้ว
กับของอุ๋งอิง
ให้น้องอีก20 บาทมื้อนี้
อุ๋งอิง
ค่ะ
ได้ให้เงินสองเทื่อ
ไม่อยู่แต่แม่มาเห็นเสื้อมา
ค่ะ
เออเท่านั้นเองล่ะก็เลยโอ๊ย
เห็นบ้านอุ๋งอิง ตอนนี้นั่งอยู่บ้านอุ๋งอิง
อันนี้ก็เลยว่า น้องก็เสียเนาะ อีหลาอีหลาเทวดาข่อยเอิ้นเพิ่นเทวดาเพิ่นเด้
พรุ่งนี้เช้าแล้วก็
อีหลาเทวดาน้อย
กี่ไปกี่โมงต้องทิ้งกุญแจไว้พ่อเอาจูเนียร์มาไว้ร้านให้พ่อเลยนะ
ซอยแม่ในลูกอีแม่เป็น FC อีหลาอีหลาจำแน่
ค่ะ
ข่อยเว้าอยู่ตาสีตาสาข่อยเนาะอีหลาแม่เคยเอาเงินให้อีหลาแต่น้อยๆได้
กระมงทรายก็กุญแจห้อยเอาไว้
นี่สีนี่งาม
สีโอรส
เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดู
ได้ว่าลูกอีหลี
ฮะ
ข่อยยอมรับผู้ใดว่าจะได้ข่อยว่าข่อยมักข่อยฮักล่ะข่อยลูกข่อยมาวังสงกรานต์นี่เนาะวังสงกรานต์ข่อยก็ไปเบิ่งสำโรงงูอิหยังบ้านอิหยังก็สำโรงงูเฒ่าหม้องใดมื้อลูกข่อยพาไปเอารถพาไปเด้อก็ไป
สีหนังงามใหญ่คือเจ้า จ้าร้านปิด2 วันลูกเปิดวันพุธ
หม้องใดข่อยก็ไปหมดข่อยแล่นนำเขาข่อยออนซอนหยังข่อยบ่ได้ไป
บ้าน
จ้าตอนนี้แม่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
อิหยังข่อยไปแบบ ข่อยดีใจ
บ้านน้อง บ้านน้องปูจัง
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่า แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อได้เห็นคลิปแบบนี้ ทุกคนก็ต้องอึ้งต้องทึ่งนี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศของคุณแม่ท่านหนึ่งที่เป็นแฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นภาพบรรยากาศที่สายล่าเข้าไปหาข้อมูลข่าวที่จะมาประกอบในการพูดคุยข่าวของสายล่า สายล่าก็ได้มาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปของช่องป้านาง ทุกสิ่งทุกอย่าง สายล่าเคยพูด มาสักระยะหนึ่งเกี่ยวกับพลังงานวิเศษของอุ๋งอิ๋งทุกสิ่งทุกอย่างเราจะ ปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อ อันนี้คลิปนี้ที่สายล่าเปิดเป็นหัวคลิปสายล่าเอามาให้ดูความมหัศจรรย์ที่คุณแม่ท่านนี้ได้เล่า ประสบการณ์ของตัวเองที่ได้เจอทุกสิ่งทุกอย่างในมวลพลังงานพิเศษอันที่ทุกคน เขาได้สัมผัสที่เขาได้เจอมากับตัวเองคุณแม่ท่านนี้ก็เป็น FC ของอุ๋งอิ๋งมาตั้งนานแล้วตั้งแต่น้องยังไม่ทันมีชื่อเสียงตั้งแต่ไปร้องเพลงอยู่ตามตลาดนัดนี่แหละครับคุณแม่ท่านนี้เคยพูดไว้ว่า อุ๋งอิ๋งจะดัง จะมีผู้ใหญ่ใจดีพาให้น้อง ร้องเพลงแล้วก็จะมีชื่อเสียงนี่แหละครับเป็นอะไรที่ สุดยอดเท่าที่เราได้ยินในชั่วโมงนั้นเลยป้านางนี่เป็นคนสัมภาษณ์คุณแม่ท่านนี้คุณแม่ท่านนี้ก็เล่าเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นความมหัศจรรย์ของหญิงให้ฟังเพราะเขารู้ว่าทุกคนที่ มีอะไรที่เดือดร้อน เดือดเนื้อร้อนใจก็เวลาจะหาที่พึ่งทางใจก็จะท่องคาถาของอุ๋งอิ๋ง หลานชายของคุณแม่ท่านนี้ อายุ17ปีถูกหลอกไปทำงาน การไปทำงาน ถูกหลอกไปครั้งนี้สายล่าเชื่อว่าก็จะเหมือนข่าวทุกข่าวที่เคยลงข่าวมาเกี่ยวกับ ถูกหลอกลวงไปทำงานอยู่ต่างประเทศอันนี้ไปภาคเหนือแล้วไปทางเชียงใหม่ น่า จะถูกหลอกเพื่อรอเวลาที่จะส่งไปทางข้ามไปทางฝั่งประเทศจีนจะผ่านไปทางอำเภอแม่สายมั่งจะเข้าลาวเข้าพม่าออกไปทางจีนเพราะเคยมีข่าวเกี่ยวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้มตุ๋นเขาจะหว่านล้อมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะเอาคนไทยไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์สายล่าก็ได้เฝ้าติดตามข่าวพวกนี้ มาระยะหนึ่ง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการหลอกลวงก็เหมือนหลานคุณแม่ท่านนี้นะครับถูกหลอกไปหายไปเดือนหนึ่ง แต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง เขารู้ว่าคาถาอุ๋งอิ๋งเป็นคาถาที่ วิเศษ ไม่ใช่แต่คุณแม่ท่านนี้เขาเชื่อคนที่เขามีความเชื่อเขาเชื่อเหมือนสายล่าสายล่าก็เชื่อเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง สายล่าก็เจอมากับตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าจะเล่าเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ให้ฟัง ไม่จบ ไม่หมดแน่นอนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาที่เราตั้งใจขอในสิ่งนั้น และที่สำคัญเลยการที่เราจะขอ มันต้องเกิดจากจิตใจที่ ที่บริสุทธิ์ ขอใช้คำว่าจิตใจที่บริสุทธิ์ที่มีความรักและความศรัทธาในตัวน้องจริงๆถึงจะได้ก็เหมือนคุณแม่ท่านนี้ภาวนาวาจาสิทธิ์ของอุ๋งอิ๋งทุกครั้งเรียกอุ๋งอิ๋งว่าเทวดาน้อยนบมือขึ้นแล้วก็พูดไปทุกสิ่งทุกอย่างขอให้น้องได้กลับบ้าน พอภาวนาไป ไม่กี่วัน หลานชายที่โดนหลอกไประยะเวลา1 เดือน ก็ได้กลับบ้านนี่แหละครับมันเป็นความเชื่อแล้วมันก็เป็นความจริงอันนี้สายล่าขอบอกซะก่อนนะครับการพูดคุยข่าวของสายล่าจะพูดคุยเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดคนไหนเชื่อก็เชื่อนะครับคนไหนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคล เวลารับฟังรับชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความเชื่อส่วนตัวครับคุณแม่ท่านนี้ก็สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองได้เจอกับน้อง เมื่อตอนที่ยังไม่มีชื่อเสียงก็เคยให้เงินน้อง20 บาท ให้มาก มีมากก็คือให้20มีน้อย ก็คือเท่าตามกำลัง ของตัวเองที่จะให้ได้เพราะคุณแม่ท่านนี้ก็บอกแล้วเวลามาตลาดก็จะเหมารถมากันก็จะให้ค่ารถแล้วก็ซื้อของเหลือ10 20ก็จะให้น้องคุณแม่ท่านนี้เป็นคนที่พูดมาบอกว่าเป็นอะไรที่ถูกชะตากับอุ๋งอิ๋งลั่นวาจาว่าสักวันน้องจะดังจะมีผู้ใหญ่ ใจดีนำพาน้องให้มีชื่อเสียงทุกวันนี้เป็นไงครับเป็นอะไรที่สุดยอดเป็นจริงหมดคุณแม่ท่านนี้ยกโป้ให้อุ๋งอิ๋งตั้งแต่ที่น้องยังไม่ทันดังนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองเคยเจอแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้ป้านางฟังเป็นอะไรที่สายล่าได้ยินครั้งแรกสายล่าก็ขนลุกเป็นของธรรมดาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างคนที่ได้สัมผัสได้เจอกับตัวเองเขาจะรู้ว่ามันเป็นแบบไหน เหมือนสายล่าเคยพูดเคยเล่าหลายๆคลิปแล้วเกี่ยวกับพลังงานวิเศษของอุ๋งอิ๋งเวลาสายล่าขอ ก็เป็นจริงมันเป็นจริงเกินที่เราไปพูดแล้ว เกินที่จะให้คนอื่นเชื่อคนอื่นไม่เชื่อแต่เราเชื่อเรารู้เรารับรู้ได้เองมันเป็นอะไรที่วิเศษเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากสายล่าก็ให้ชมบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็มีความจริงเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับคุณแม่ท่านนี้ถ้าอยาก ชมคลิปเต็มก็เข้าไปชมย้อนหลังของช่องป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพราะทุกคนในทีมงานหลังบ้านของอุ๋งอิ๋ง ล้วนแต่เขามีช่องเขาจะ ถ่ายอยู่บริเวณอาณาจักรของอุ๋งอิ๋งทั้งนั้นใครที่ ชม ยังไม่ได้ชมก็เข้าไปชมอยู่ในช่องป้านางในคลิปที่สายล่าเอามาเล่าข่าวนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความมหัศจรรย์ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดได้ถ้าเรามีใจรักและศรัทธาครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ